สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่น
สวัสดีครับอยู่กับช่องนนัทเวลบอนะครับ
โอ้พี่เรานี่ได้คู่ขาใหม่แล้ว หายจาโนครับ
อยู่ทีมงานนี่แล้วครับ
จานโอลาป่วยครับ
น้องบักนาว
ทีนี้ได้ไหมนี่
ได้แหละ
ได้หมดเลยตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ยังได้ ไม่ปล่อยกล้องที่ข้างในนี่ก่อนเลยก็ได้
เฮ้ยมัน
ตามทางเข้าเลย
อันนี้เดี๋ยวให้ถอยมานี่เลยถอยเพลง
เอาตรงนั้นก็ได้
<laughs> ได้คนโบกรถใหม่ วัยรุ่นกัมพูชาย้ายสังกัด จากอยู่ดัมกรีน นี่ย้ายมาอยู่โทหนึ่งครับ เออ เออเออ โอ้แรงตัว
แรงเนี่ยน้องปัก
อันนี้ใครครับไอฮิงหรือว่าพี่ต้ม ไอฮิงป่ะ
ขับรถ
ว้าตูดเปิดอะ
ตูเปิดตลอดเลย
ว่าทำไมตามติดตูดกันมาเลยฮะ เนี่ยได้คนโบกรถใหม่ครับ
เจ้าคนโบกรถ
ฮะ
ได้คนโบกรถใหม่นี่มา
น้องนนท์ครับน้องนนท์รอไม่ไหวแล้วถอยเทแม่งเลย กลัวโดนแซงครับกลัวโดนแซง โอ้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  โอ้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  โอ้ จะไม่ยอมแพ้กันเลยใช่ไหมคู่เนี้ย โอ้เทเสร็จนี่ยกดำสุดใส่เกียร์วิ่งเลยครับ
ให้ตัวพรุ่งนี้เลย <laughs>
มาแล้วครับ
อันนี้เราก็ดันดินสวยไปก่อน
ไอเรื่องอารามงามแท้
ตรงนี้ไม่งามแล้ว
อ๋อเดี๋ยวดับหรอก
โค้งฝั่งนี้ไปรถเมล์ ปวดท้องพอดีเลย
เอา ไปไหนอ่ะ อีกเดี๋ยวรถผมออกไม่ได้อีกเนี่ย
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ ยอดรุ่นจังเตรกบา นี่โน ทำไมวัยรุ่นโกอะไรอย่างนั้น
ฮะ
ไปถึงนู่นอยู่
อะไร
ทางนี้ก็เป็นหลุมเลยเนาะ ดูเขาบอกดูไทยฉาก โยกได้โยก
ไปเลยเดินออกไปเลยไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอก
กิ่งไม้เล็กนิดเดียวอย่าเพิ่งลงน้ำอย่าเพิ่งลงน้ำ เอ้ยเลยเลยเลย เออหนูนะเลย ยกเลยยก โอ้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  ทำไมวันนี้ท่อไม่ดังอ่ะ โอ้วัยรุ่นกัมพูชานี่ขยันนะครับเนี่ย ย้ายทีมแล้วครับ รอรถนะครับ รถดำมาช้ามากเลย ให้วัยรุ่นปั่นนะครับ
เบาเบา
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ปั่นเลยนะ มาแล้วครับหมอตาล นี่ ตรงเนี้ย อ๋อ เลยเลยเลย ไป เอาออกตัวยกล้อเลยแล้ว อัง คันนี้นี่ตีฝาท้ายได้ดังมากเลยคันนี้ โอ้ ขนาดแต่ยังไม่ได้ตีกรวยนะครับเนี่ย โอ้รถรอมาจากไหนรถพ่วง สุดรอครับ เงา สวัสดีครับ เท่าแก่เดินบอกงานวัยรุ่นแล้วครับ เนี่ยครับ เดินชิโบชิเบอะไรก็ไม่รู้ ธงมาแล้วครับ ทอธง ปล่อยไหลมาเลยครับ เลยเลย อ๋อ ยกครับ เทติดลาดยางครับอย่างนี้แหละครับ มาแล้วครับน้องบักนาวหอมไปใส่ โอ้ไม่เห็นคนโบกบ่ อะไรวะ มันไปตามอื่นทางนู้นบ่ อีหยังวะ สงสัยไม่ได้มาเทนี่ครับไปตามคันอื่น เขาโบกมานี่ไปนู่น เสียบอยกระดอกกลัดเฮ้ย มีใครมาอีกอะทีเนี้ย เป็นไงวัยรุ่นเรียกเขาไม่มาเป็นไงอะ ทอทงก็จอดเติมน้ำมันนะครับ ไป ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับ